วัตถุประสงค์การจัดปั่นในบ้านต้านโควิดเฟสสองเนี่ย เนื่องจากเดิมเนี่ยแคมป์เราอยู่ที่เชียงใหม่ นักกีฬาเก็บตัวเพื่อเตรียมทั้งโอลิมปิกเกมทั้ง นักนักกีฬาที่เป็นทีมอาชีพก็ขึ้นไปเก็บตัวรวมทั้ง บี เอ็ม เอ็กซ์ ก็เก็บตัวที่สุพรรณบุรี แต่นี้เมื่อทางรัฐบาลได้ประกาศ มาตรการต่างๆในการป้องกันโควิดเนี่ย นักกีฬาจะออกมาซ้อมข้างนอกก็ไม่ได้ งั้นงั้นเรามีเฟสหนึ่งอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของปั่นในบ้านต้านโควิด เราก็ให้นักกีฬาเนี่ยหยุดแคมป์แล้วก็เพื่อกลับมาอยู่ที่บ้าน ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ โค้ชก็จะออกโปรแกรมการฝึกซ้อม นะครับให้ปั่นอยู่ที่บ้าน แล้ว เราก็เป็นกลุ่มแยกเป็นกลุ่มต่างๆใช้ทีมชาติเนี่ยเป็นเกณฑ์และขณะเดียวกันถ้าเรามาคำนึงถึงนักกีฬาทีมชาติอย่างเดียว ประชาชนทั่วไปล่ะ เมื่ออยู่ที่บ้านแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยมันน่าจะออกกำลังกายได้ด้วย ก็เลยคิดโครงการตัวนี้เราคิดมาแล้วตั้งแต่เฟสหนึ่งเราก็จะมาเริ่มเฟสสองในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ ถ้ามันทุเลาเบาบางลงรัฐบาล ยกเลิกข้อกำหนดต่างๆแล้วก็สามารถดำเนินการจัดการแข่งขันได้เนี่ย เราก็จะรีบทำให้เร็วที่สุดอันดับแรกก็อาจจะจัดโดยไม่มีคนดู เราอาจจะเลื่อนเอาลู่มาแข่งก่อนเพราะเป็นสนามปิดนะฮะแล้วก็ตามด้วยการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยในสนามต่างๆถ้าคลี่คลายเมื่อไหร่แล้ว สนามไหนพร้อมเอาก่อนเลยแต่อาจจะไม่เรียงก็ได้ สงขลาพร้อมไปเลยนะครับเพราะนักปั่นเนี่ยเราต้องรีบบอกเขา บางคนเนี่ยไปจองที่พักจองอะไรต่างๆแล้วเนี่ยมันคืนไม่ได้ด้วยงั้นงั้นต้องอดใจรอไปนิดนึง ก็ฝากไปถึงพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งหลายนะครับ จักรยานนั้นไม่ได้หยุดนิ่งนะฮะ นักปั่นทั้งหลายให้ซ้อมไว้นะครับเดี๋ยวพอเราเริ่มวันที่เก้านี้เราก็จะมีโปรแกรมไปเรื่อยๆเก็บแต้มเก็บป้อยไปให้ได้นะครับแล้วถ้าเกิดมีแข่งเนี่ยเราก็จะดำเนินการในออนไลน์ด้วยถ้าเกิดยังแข่งปกติไม่ได้ครับ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าในสถานการณ์โควิดรอบใหม่เนี่ยก็เป็นปัญหาอุปสรรคในแง่ของการจัดการแข่งขันกีฬาทุกประเภท แต่ว่า ความจริงเรามีประสบการณ์ด้านนี้อยู่แล้วในช่วงของการระบาดรอบที่แล้วนะครับ เรามีโครงการที่สำคัญ โดยเฉพาะ จริงๆวันนี้จะต้องเป็นวันนัดแถลงข่าวการ จัดการแข่งขันของสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ แต่เมื่อเจอสถานการณ์โรคระบาดโควิดในรอบนี้เนี่ยจำเป็นต้องมีการเลื่อนออกไปนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็จะมีการ จัดการแข่งขันรูปแบบที่เราเรียกว่า virtual นะครับ ซึ่งเราเคยทำมาแล้วในในช่วงของการระบาดรอบแรก และโครงการที่สำคัญของกรมอนามัยของกระทรวงสาธารณสุขก็คือโครงการก้าวท้าใจ ซึ่ง จนถึงวันนี้เรากำลังจะเปิดซีซั่นสามนะครับในเดือน ต้นเดือนมีนาคมนี้ เพราะฉะนั้นการจัดการแข่งขันในลักษณะที่แข่งขันกับตัวเองโดยส่งระยะทางนะครับหรือส่งระยะเวลาในการเข้าร่วมแข่งขัน สมาคมกีฬาจักรยานก็เป็นการปั่น นะครับ ปั่นกับตัวเองในบ้านแล้วบันทึก บันทึกระยะทางนะครับ บันทึก เอ่อเวลาเพื่อที่จะแข่งขันกันได้นะครับ และยังสามารถมาเข้าร่วมโครงการก้าวท้าใจกับกระทรวงสาธารณสุขได้ด้วย ก็คือในการแข่งขันของเขาทุกคนก็สามารถมาโหลดแอปพลิเคชันก้าวท้าใจ เพื่อที่จะได้บันทึกการออกกำลังกาย ท่ามกลาง เอ่อการเป็นนโยบายสนับสนุนของกรมอนามัย เพื่อที่ให้เขาได้บันทึกการออกกำลังกายเข้ากับแอปพลิเคชันก้าวท้าใจ หรือ ไลน์ ของก้าวท้าใจเนี่ยเขาจะมีสิทธิพิเศษต่างๆ เช่น คนที่เคยเข้าร่วมโครงการก้าวท้าใจซีซั่นสอง พอสมัครปั๊บจะมี Health Point ให้ สาม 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 Health Point นะครับ ปั่นไปครบตามระยะที่กำหนดก็จะได้ Health Point เพิ่ม ใครได้ Health Point สะสมครบ จะมีสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่จะให้กับนักแข่งขันกีฬาจักรยานด้วย เขาก็ได้สองทางนะครับ เพราะฉะนั้นในการ เอ่อ ในการ ใช้โอกาสหรือใช้วิกฤตของ สถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับ เราก็ใช้ออกแบบกับการออกกำลังกาย เราจะไม่หยุดการออกกำลังกาย เราจะไม่หยุดในการแข่งขัน แต่เราจะปรับเปลี่ยนให้ ให้ลดการติดเชื้อนะครับ โดยออกแบบให้สามารถที่จะแข่งขันกับตัวเอง และส่ง ตัวเลขหรือส่งระยะทางเข้าร่วมกับ ระบบเทคโนโลยีหรือแอปพลิเคชัน หรือว่าหรือว่าระบบโซเชียลมีเดียได้นะครับ เพราะนั้นก็นี่คือการปรับแผนของทั้งกระทรวงสาธารณสุขกรมอนามัย แล้วก็ สมาคมจักรยานในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ